こんにちは、リカ。
วันนี้ก็พามิสกิมากิน ตำปลีกล้วย
อะไรอะจังพามาตำปลีกล้วย
<laughs>
ส่วนผสมเราก็กะปิใช่ไหมมา
ใส่กะปิแล้วใส่กะปิใส่มะขามใส่มะนาว มากกับสับใส่
อ๋อ
すごいね。初めて見た。
แต่ปลีกล้วยเนี่ยตำไปมันก็จะดำ
แค่อิดกันนะ
First time.
มันปกติของปลีกล้วยอยู่แล้ว
わかんない。
ปลีกล้วย
ソムタムするの？
ส้มตำก็เหมือนกับส้มตำ
ส้มตำปลีกล้วย เนี่ย
ネームソムタム。
เป็นส้มตำปลีกล้วย มันก็
ตำปลีกล้วย
タンプリ声。
ปลีกล้วย
อ่า
ปลีกล้วย มันตะกี้จำเอาไว้ตำปลีกล้วย
<laughs>
พูดเป็นไหมตำปลีกล้วย
タンプリ声。
อันนี้มันใหญ่ไปก็ต้องซอยให้มัน หลุดลงไปซอยตำปลีกล้วย มันยาว
แล้วอ๋อศึกษาไว้ศึกษาไว้
ซอยให้มันละเอียด
<laughs> すごい。
ซอยให้ละเอียดอาจารย์
อืม
ซอย
全然ルックスノロバナナだけどね。
อืม
タケノコみたい。
そうそうเหมือนกับมิสกิบอกว่ามันเหมือนกับหน่อไม้เนี่ย
เออใช่
うん。
แบบเดียวกันแหละกับหน่อไม้ แต่อันนี้มันเป็นปลีกล้วยหยวกกล้วยปลีกล้วย ตามใจ
すごいね、おばあさん。ナイフ。
กินแล้วมีประโยชน์
上手だね。
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยว
จิ้มดิบก็อร่อยก็แล้วแต่
ตัดไปตอนลองชิมเลยนะครับ
うん。
อันนี้ก็ตำ
こっち
Bring Misaki to jungle นะครับเข้าป่าเข้าป่า
どこ？<laughs>
เราก็มีมะนาวนะฮะ
いっぱい。
โฮชิลาม
あ、
อ๋อ
いっぱいあるじゃん、ほら。
ที่ ทั้งต้นเลย
え、
これパパヤだよ。
こっち
うん。
どこ？あ、これか。赤ちゃん。こんなちっちゃいの。
こっちเอา อีกต้นหนึ่งชินดาวะ before one
何これ。
パパヤ
ラム。
パパヤ
あ
こっちやん
あ。あったの？
อืม เอาข้ามมาได้ไหม
うん。
ดูการเดินป่าของคน
へえ。 <laughs> これはウィッシ
これ
怖い。
ทับทิม
Vegetable or fruit?
fruit
Fruit? うん。え、これはこれこれ
flower じゃない
これはこれ
นี่เขาอันนี้คือต้นคะน้าบ้านนะครับหรือต้นผงชูรสนั่นเอง Thai people some people call これอายิโนโมโตะって
これ
อืม
へえ。めっちゃいっぱいじゃん、味の素。
อืม ผลไม้ที่มิสกิกลัวที่สุดก็คือน้อยหน่า
うん。
เคย怖いでしょ
うん、どこ？
นั่นไหนต้นมะม่วงหาวมะนาวโฮเองเอาเม็ดไปฝังเอาใบมันออกอยู่ตรงนั้นเลยไกลๆเองเห็นหมด
怖っ。
มะม่วงหาวมะนาวโห
เออนั่นกำลังออกสองสามใบนะ
สองสามใบ
อยู่ใต้ต้นมะเขียบ
ใต้ต้นมะเขียบอ๋อนี่
หมออยู่ตรงนี้
อ้าว ทางไหน
นี่ใกล้ๆต้นทับทิม
อ๋อ
เห็นบ่มันกำลังออกสองใบ
สองใบ
สี่ห้าต้นนะเห็นบ่
อ๋ออันนี้คือต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับ
ちっちゃいの？
อืม เพิ่ง ปลูก
ポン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 。
เพิ่งปลูก
クンプ。
ลอลิงก็ออกเสียงไม่ชัดด้วย มีแก้วมังกรด้วย โตโกโตโก
これ何？
อันนี้ต้นอะไรนี่
Tomatoes?
นี่
โทเมโตจะไหน
ผักโขมใหญ่
อ๋อผักโขมนะ
うん。
ผักโขม
あ、これ
นี่เองเอายอดไปพัดเด้
<laughs>
本当に怖い。
น้อยหนานะบ้านเราจะมีทุกอย่างเลยนะ
ドラゴン、モンスターでしょ。
そうだね。
何の実？ワンピースのあれみたい。
そうそう。はい。
ジャングル。
ジャングル going to eating あれね。
うん。Go!
อันนี้
อ่ะ
食べてみます。
え、大丈夫？
なんかすごい。 Stick to tongue。なんかわかる？ギュッてきた。
うん。
มันกินขี้ลูกมัน
เออนั่นแหละก็บ่รู้
辛い。
<laughs> これだね。 <laughs>
食べてみる、ハビ。
うん。
スティックじゃない？辛い。 <laughs> ごちそうさまでした。後で食べます。
ก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว
うん。うん。
ว่าขี้มูกไร
อันนี้นะ
うん。
อากงกินขี้มูกขี้ตา
じゃあね。
<laughs>
はい、食べました。ごちそうさまでした。
はい。
はい、Thank you for watching. Bye.
ไปแล้ว